ทาดา สวัสดีค่ะ พับกบเอ้ยพบกับการรีวิวหนังสือนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวหนังสือของคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ที่เขียนไว้ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่จนตอนนี้เขาได้ เสียชีวิตไปแล้วนะคะ นั่นก็คือหนังสือที่ชื่อว่า สู้ดิวะของคุณหมอกฤตไท ธนสมบัติกุลค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นเรื่องราวจากเจ้าของเพจที่มีผู้อ่านได้รับแรงบันดาลใจนับแสน ที่จะทำให้ตระหนักถึงความเป็นและความตาย ว่าทุกคนมีเวลาในนาฬิกาชีวิตที่จำกัดขนาดไหน และเราจะรับมือกับห้วงเวลาที่ลดถอยอย่างไร และอะไรคือเหตุผลที่ทำให้คุณหมอกฤตไทยังตายไม่ได้ จนออกมาสู้ดิวะกับโรคร้ายทุกทาง หนังสือเล่มนี้นะคะ พิมพ์ครั้งที่ สี่สิบหก แล้วนะคะ ซึ่งเขียนโดยคุณหมอกฤตไทที่เป็นเจ้าของเพจสู้ดิวะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเดินทางของคุณหมอนะคะ ที่ต้องต่อสู้กับโรคร้าย และได้อธิบายเกี่ยวกับโรคร้ายนะคะ ที่คุณหมอจะต้องเจออะไรบ้างนั่นเองค่ะ ในหนังสือนะคะ มีทั้งกำลังใจ พลังใจ และก็ข้อคิดดีๆเยอะมากๆนะคะ ที่คุณหมอบอกกับตัวเองนะคะ แล้วก็บอกกับผู้อ่านอย่างเรานั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่านะคะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าอาจจะไม่ได้มีความสุขขนาดนั้น ก็อยากคิดซะว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะ ตอนที่คุณหมอทราบนะคะว่าตัวเองเป็นโรคร้ายที่รักษายังไงก็รักษาไม่หาย เลยทำให้คุณหมอนะคะ ได้ตกตะกอนความคิดอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ แล้วก็สามารถเป็นคนที่ appreciate กับทุกอย่างในชีวิตได้ เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องเจอนั่นก็คือความตายนั่นเองค่ะ เราไม่รู้เลยว่าความตายจะมาหาเราเมื่อไหร่ เลยทำให้เรารู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันโคตรจะพิเศษเลย ทั้งสถานที่ที่ได้ไป อะไรที่ได้ทำ สิ่งที่ได้เจอ คนที่อยู่ตรงหน้าเรา หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง ทั้งหมดนี้นะคะ มันพิเศษมากๆจริงๆค่ะ ในหนังสือนะคะ คุณหมอพูดถึงเรื่องเวลาค่อนข้างบ่อยนะคะ ชีวิตของคนเรามีค่า อย่าเสียเวลากับอะไรที่ ไม่เป็นเรื่องเลย หรือสิ่งที่ทำให้ตัวเราเองนะคะ ไม่มีความสุข ดิฉันนะคะ ชอบประโยคนึงในหนังสือของคุณหมอที่ว่า อย่าเอาเวลาที่แสนจำกัดนี้ไปให้กับสิ่งที่คุณไม่ชอบ แค่ทำในสิ่งที่ชอบ เวลาก็ไม่พออยู่แล้ว ประโยคนี้นะคะ ทำให้เรารู้ว่าเวลาเป็นสิ่งมีค่า จงใช้ทุกวินาทีให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง โดยที่สังคมไม่เดือดร้อน และดิฉันนะคะ ขอทิ้งประโยคสุดท้ายของคุณหมอกฤตไทมาอีกหนึ่งประโยคนะคะ นั่นก็คือ วันนี้คุณอาจจะทำงานเกินเวลา คุณอาจหัวร้อนที่ตีบวกไม่ติด คุณอาจหมดใจกับองค์กร คุณอาจหงุดหงิดพุงย้อยๆของตัวเอง คุณอาจไม่พอใจที่ตอนไปตัดผมออกมาแล้วหยิกเกินไป คุณอาจอยากให้ซิกแพคคุณชัดกว่านี้สักหน่อย หรืออาจกำลังรำคาญสิวบนใบหน้า เรื่องไร้สาระพวกนี้ช่างมันเถอะครับ หวังว่านี่จะเป็นประโยคที่จะเตือนสติการใช้ชีวิตในปัจจุบัน อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ควรปล่อย ใช้ชีวิตให้มีความสุขเถอะค่ะ ทำไมคุณหมอถึงแต่งเรื่องนี้นะคะ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวและแรงบันดาลใจจากประสบการณ์ การต่อสู้ของโรคร้าย นั่นก็คือโรคมะเร็งปอดระยะสุดท้ายของคุณหมอให้แก่สังคมนั่นเองค่ะ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้อ่านตระหนักและเห็นคุณค่าของความไม่แน่นอนในชีวิต หันมาใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุดและค้นพบความหวัง แม้ว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากค่ะ เหตุผลที่อยากให้อ่านเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเป็นหนังสือที่ให้แรงบันดาลใจจากประสบการณ์จริงของคุณหมอที่ป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ทำให้ตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตที่มีความไม่แน่นอน เห็นความสำคัญของการใช้ชีวิตให้มีความหมายในทุกช่วงเวลา และค้นพบพลังบวกในการเผชิญหน้ากับความทุกข์ยาก พร้อมทั้งจัดลำดับความสำคัญของชีวิตใหม่ สรุปนะคะ ในหนังสือมีการพูดถึงการรักษาของคุณหมอนะคะ ว่าอาการของคุณหมอเป็นอย่างไรบ้าง และคุณหมอนะคะดีลกับความรู้สึกของตัวเองอย่างไรในขณะที่กำลังรักษาอยู่ค่ะ อะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณหมอมีกำลังใจในการสู้ต่อไป และสิ่งที่คุณหมอได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัจธรรมในชีวิตในขณะที่คุณหมอกำลังรักษาตัวอยู่ นอกจากในหนังสือเล่มนี้ยังมีการพูดถึงเรื่องปัญหาของฝุ่นและปัญหาสังคมอื่นๆอีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ